เรียกความมั่นใจก่อนแดงเดือดเจาะ5ประเด็นร้อนแรงหลังเกมลิเวอร์พูลทุบอาร์เซนวิลล่า 5 ประเด็นหงส์อัดเด็กวิลล่าลิเวอร์พูลสามารถเรียกความมั่นใจกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหลังจากบุกถล่มอาร์เซนวิลล่าที่ใช้ผู้เล่นชุดเยาวชนลงสนามด้วยสกอร์4-1ขาดว่ามีกี่เสียรวดที่วิลล่าพาร์คในศึกเอฟเอคัพรอบที่ 3 เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาทำให้พวกเขาได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 4 ได้สำเร็จนะครับโอ้ยมีความสุขอีหลีแม้จะตบเด็กก็ตามเกมนี้หงส์แดงในกว่าในทุกๆด้านนะครับแล้วก็ได้ประตูเร็วจากหัวเรดาร์ซาดิโอมาเน่หลังจากนั้นพวกเขาก็คุมสถานการณ์ได้หมดแต่ช่วงท้ายครึ่งแรกความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะเมื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมาชะล่าใจก็เลยโดนลูสบารีซัดตีเสมอได้สำเร็จจบครึ่งแรกด้วยสกอร์1-1อย่างไรก็ตามในครึ่งหลังเจอร์เก้นคล็อปจากการเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยการส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามและสถานการณ์ทุกอย่างก็ตกเป็นของเดอะเรดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจากนั้นก็ยิงเพิ่มอีก3ประตูรวดส่งผลให้คว้าชัยชนะและผ่านเข้าไปเล่นรอบ 4 ได้อย่างสบายอุรานะครับและที่สำคัญในการปราบอาร์เซนอลทำให้ขุนพลหงส์แดงน่าจะมีขวัญและกำลังใจเพิ่มมากขึ้นก่อนที่จะทำศึกแดงเดือดรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมนี้นะครับจวดพี่น้องจวด เริ่มต้นที่ประเด็นที่ 1 ประสบการณ์ลูกหนังที่เหล่าสิงห์ละอ่อนจะไม่มีวันลืมสำหรับ 11 แข้งตัวจริงของอาร์เซนอลมีค่าเฉลี่ยอายุอยู่ที่ 18 ปีกับ 294 วันเท่านั้นขณะที่ลิเวอร์พูลมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 26 ปีและที่สำคัญในวันนี้เจมส์มิลเนอร์ลงสนามเปิดตัวให้กับลีดยูไนเต็ดเมื่อปี 2002 มีแข้งสิงห์ผงาด 4 คนที่ลงเล่นในตัวจริงเกมนี้อย่างไม่เกิดและบางคนเพิ่งจะอายุ 3 ขวบเท่านั้นเองนะฮะอุ้ยว่าวก็ยังเจมส์มิลเนอร์กูเฒ่าแห้งแน่นอนนะครับว่าด้วยประสบการณ์และศักยภาพของนักเตะวิลล่าชุดนี้ไม่มีทางสู้กับแข้งของเดอะเรดที่เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับโลกและประสบการณ์โชกโชนแม้บางคนจะเป็นดาวรุ่งแต่ก็เคยผ่านสังเวียนใหญ่ๆมาแล้วฉะนั้นโอกาสที่เจ้าบ้านจะโชว์ฟอร์มคมแทบจะไม่มีให้เห็นอย่างไรก็ตามพวกเขาก็สร้างความฮือฮาในช่วงท้ายครึ่งแรกด้วยการซัดประตูตีเสมอจากลูสบารีนอกจากนี้อากอส อาโนโคดีโกดาวรุ่งดูแล้วมีแววที่จะมีอนาคตสดใสเพราะเขาโชว์ super save ได้หลายต่อหลายครั้งในช่วง 45 นาทีแรกทำให้ทีมไม่โดนลิเวอร์พูลยิงประตูหนีห่างออกไป และที่สำคัญแมตช์นี้เจ้าบ้านเลือกใช้ระบบ 4-5-1 โดยพยายามเน้นการเล่นแบบรัดกุมและไม่ยอมให้หงส์แดงเจาะเข้าไปทำประตูง่ายๆงานนี้ต้องชื่นชมไคลส์เฮเดนกับเบนจามินคริสเซนสองกองกลางนะครับและนักเตะวัลเลออนของวิลล่าทุกคนที่โชว์ฟอร์มนี้อย่างเหนือความคาดหมายนะฮะอย่างไรก็ตามเมื่อเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในทันที ด้วยศักยภาพและคุณภาพของขุมกำลังเดอะเรดมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ดาวรุ่งของวิลล่าจะต้านทานไว้อยู่และสุดท้ายก็โดนเจาะตะข่ายอย่างที่ทุกๆคนได้เห็นกันกระนั้นแล้วนะครับเหล่าสิงห์ละอ่อนขนองนาก็สามารถเชิดหน้ายืดอกภาคภูมิใจในตัวเองได้เลยนะครับว่าพวกเขาสู้กับทีมระดับแชมป์ลีกได้อย่างสนุกที่สำคัญนักเตะเหล่านี้ยังได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่สามารถต่อยอดเพื่อพัฒนาตัวเองได้ในอนาคตอีกด้วยนะโอ้โห บ่มีโอกาสง่ายๆได้บักหำนัดนี้เล่นดีแล้วนะครับก็จดจำไว้ตลอดชีวิตนะครับว่าครั้งหนึ่งเคยเล่นกับทีมแชมป์ ประเด็นที่ 2 ฟอร์มครึ่งแรกลิเวอร์พูลน่าผิดหวังแม้ซาดิโอมาเน่จะทำประตูให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่ 4 นาทีแรกแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาน่าจะคุมจังหวะการเล่นได้หมดแต่น่าเสียดายที่ฟอร์มของทัพหงส์แดงในช่วง 45 นาทีแรกค่อนข้างน่าผิดหวังที่สำคัญยังโดนเด็กวัยละอ่อนของอาร์เซนอลวิลล่ายิงประตูตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งแรกเสียด้วย ขณะที่เกมรุกของเดอะเลดมีโอกาสยิงประตูหลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะจังหวะของโมซาลาห์กับจอร์จินโญ วาในดุมแต่ไม่สามารถผ่านมืออากาส อาโคโนดีนายทวารวัย 19 ปีของเจ้าบ้านที่โชว์ฟอร์มนี่อย่างเหนียวหนึบเหลือเกินโอ้ยบักหามปอบเลย ต้องยอมรับนะครับว่าฟอร์มในครึ่งแรกทำให้เหล่าสาวกเดอะค็อปค่อนข้างหลอนมากๆเพราะ 3 เกมก่อนหน้านี้ทีมเล่นแบบนี้แหละครับไม่สามารถเจาะตะข่ายคู่แข่งที่เน้นตั้งรับลึกการเข้าทำขาดความคิดสร้างสรรค์แถมการตัดสินใจการจบสกอร์ก็ขาดความเฉียบคมและยังขาดความกระตือรือร้นอีกด้วยฟอร์มในครึ่งแรกเห็นได้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องการเข้าทำขณะเจอกับทีมเด็กที่มีค่าเฉลี่ยอยู่อายุที่ประมาณ 18 ปีกับ 294 วัน พวกเขายังไม่สามารถสร้างแรงกดดันได้มากนักดังนั้นสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปต้องทำให้ได้ในตอนนี้คือเรียกความมั่นใจในการเล่นของลูกทีมกลับมาให้โดยเร็วที่สุดนะฮะ ประเด็นที่ 3 การเปลี่ยนตัวช่วยเปลี่ยนเกมในทันที ผลงานของจอร์แดน เฮนเดอร์สันในครึ่งแรกไม่ค่อยดีนักจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจอร์เก้นคล็อปจะตัดสินใจถอดกัปตันทีมออกและส่งติอาโก้ อัลคันตาราลงสนามเพราะนอกจากจะเป็นการพักร่างกายของเฮนโดแล้วการส่งติอาโก้ลงสนามก็ช่วยให้นักเตะกลับมาสร้างความคุ้นเคยในการเล่นมากยิ่งขึ้นนับตั้งแต่ที่ติอาโก้หายเจ็บเขาก็มีโอกาสลงสนามได้อย่างต่อเนื่องและค่อยๆงัดฟอร์มเก่งออกมาเรื่อยๆในแมตช์นี้ดาวเตะทีมชาติสเปนเป็นหัวใจในแดนกลางให้กับทีมในช่วงครึ่งหลังและมีการผ่านบอลสวยๆให้กับเพื่อนร่วมทีมหลายต่อหลายครั้งการส่งติโก้ลงสนามทำให้หงส์แดงมีเกมบุกที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะทักษะในการผ่านบอลที่เฉียบคมของเขายกตัวอย่างในจังหวะที่ทิมบอลให้กับเนโกวิลเลียมก่อนที่จะเปิดใส่ให้โมเมดซาลาห์ซับประตูแต่น่าเสียดายเป็นจังหวะล้ำหน้ากรนั้นคลาสบอลของเขาแบบนี้แหละที่สาวกเดอะค็อปอยากจะเห็นอย่างมากส่วนผู้เล่นอีกคนที่ลงมาเปลี่ยนเกมนั่นก็คือเชดันชากิลี่ที่ถูกส่งลงมาแทนทาคุมิมินามิโนะก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมที่เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าชัยชนะในแมตช์นี้เมื่อดาวเตะชาวสวิสโชว์ของด้วยการทำ2แอสซิสต์ใส่ให้กับมาเน่กับโมเมดซาลาห์ จะว่าไปแล้วนะครับเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจส่งพวกแข้งตัวหลักลงสนามไม่ว่าจะเป็นโรเบโต เฟอร์มิโน ชากิลี่รวมทั้งติเอโก อาคันตาร่าลงสนามก็ทำให้ทีมน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นและยังส่งผลให้คู่แข่งที่มีนักเตะวัยละอ่อนอย่างไรก็ตามหากมองอีกมุมหนึ่งเกมที่สู้กับวิลล่าที่ใช้นักเตะเยาวชนทั้งหมดพวกเขาคงต้องลงทุนแก้เกมด้วยการส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามถึงจะยิงประตูได้น่ะเหรอนี่คือคำถามแบบนี้ต้องบอกว่าขุมกำลังตัวสำรองที่มีอยู่ของหงแดงยังไม่ดีพอที่จะฝากฝีฝากไข่เอาไว้ได้นะจ๊ะ ประเด็นที่ 4 ลิสวิลเลียมยังต้องพัฒนาอีกเยอะเกมนี้ลิสวิลเลียมได้รับโอกาสสำคัญจากเจอร์เก้นคล็อปให้ลงทำหน้าที่คู่หูกับฟามิโยในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่งานนี้นักเตะไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างที่หลายๆคนคาดหวังเอาไว้และที่สำคัญจังหวะเสียประตูแสดงเห็นว่าเขายังต้องพัฒนาในเรื่องของการอ่านเกมและการคุมจังหวะพื้นที่ลิเวอร์พูลสามารถกดดันเจ้าบ้านได้ตลอดและดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับเกมรับมากนัก เพราะแอสตันวิลล่าแทบไม่มีปัญญาสร้างปัญหากับแผงแบ็คโฟร์ของหงแดงเลยทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะเล่นกันอย่างชะล่าใจจนกระทั่งโดนลงโทษจนได้จังหวะที่โดนตีเสมอทีมพยายามดันเกมสูงแต่โดนแข้งแอสตันวิลล่าไล่ตัดบอลก่อนที่จะส่งให้คอลัมโรสจากนั้นเจ้าตัวก็จัดการจ่ายบอลให้กับลูสบาลีที่ใช้ความรวดเร็ววิ่งหนีวิลเลียมก่อนที่จะหลุดเข้าไปซัดผ่านมือเคลเลเฮอร์ส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายอย่างสวยงามต้องบอกว่าจังหวะดังกล่าวทำให้ได้รู้ทันทีนะครับว่าวิลเลียมอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดของทีมโดยเฉพาะความแข็งแกร่งและความรวดเร็วที่ยังต้องพัฒนาอีกเยอะดังนั้นสิ่งที่สาวกเดอะค็อปภาวนาก็คือการให้โชเอลมาติปฟิตสมบูรณ์ในเกมแดงเดือดในสุดสัปดาห์หน้าและช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้น่าจะเป็นการหรือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว ประเด็นที่ 5 เรียกความมั่นใจก่อนทำศึกแดงเดือดการคว้าชัยชนะในเกมนี้แม้อาจจะถูกแซวนิดๆหน่อยๆว่าต้องใช้ชุดใหญ่จึงจะปราบอาร์เซนอลชุดเด็กก็ตามแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องไปใส่ใจเพราะในช่วงเวลาที่ฟอร์มตกแบบนี้การที่สามารถคว้าชัยชนะด้วยฟอร์มที่น่าประทับใจและยิงประตูได้เยอะเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น สำหรับการรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามแอนฟิลด์ก็มีความเป็นไปได้สูงก่อนเกมหงแดงจะร่วงลงมาอันดับที่ 2 เนื่องจากเรดเดวิลมีคิวบุกไปเยือนเบอร์ลี่ในเกมตกค้างในวันอังคารแต่พวกเขาเสมอก็มีแต้มแซงหน้าลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีแล้วในช่วงเวลานี้ต้องยอมรับว่าฟอร์มการเล่นและสภาพจิตใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างจะมั่นใจสุดๆต่อให้พวกเขาเพิ่งโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้เขี่ยตกรอบตัดเชือกในศึกคาราบาวคัพและเป็นครั้งที่ 4 ติดต่อกันที่ร่วงในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมาก็ตามแต่ฟอร์มการเล่นปีศาจแดงก็ยังคงดูอันตรายมากๆนะฮะ แต่ฟอร์มการเล่นของปีศาจแดงก็ยังดูอันตรายมากกว่าฉะนั้นการที่สามารถบุกชนะอาร์เซนอลวิลล่าพร้อมกันยิงได้ถึง 10 ประตูแบบนี้ย่อมเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีเยี่ยมก่อนทำศึกสำคัญดีไม่ดีแมตช์นี้อาจจะเป็นชุดเปลี่ยนทำให้หงแดงที่แสนดุดันในช่วงต้นซีซั่นกลับมาพังงาดอีกครั้งก็เป็นได้ นี่คือ 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับประเด็นหลังเกมเกมนี้นะครับเห็นได้ชัดเจนว่าติโก้อาคันตรากำลังกลับมาแล้วนะครับเรียกจังหวะบอลกลับขึ้นมาอีกสักนิดหน่อยส่วนชดันเชคลี่ก็มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นนะฮะเอาละครับเราก็จะได้ลุ้นในศึกแดงเดือดเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของที่ยังเหลือที่ต้องการให้กลับมาโดยเร็วที่สุดนั่นก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะฮะตอนนี้เป็นห่วงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะจ๊ะ